สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Decoder ชม
พาทุกท่านเข้าสู่นะคะ การรับรู้ถึงพลังนะคะที่ อยู่กับเรานะคะ หลายท่านเนี่ยแทบไม่เชื่อเลยว่าเรามีพลังเรื่องนี้อยู่ในหัวใจเราด้วยนะคะ มาดูพลังที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ทั้งข้างหลัง
ค่ะ
อยู่ทั้งข้างหน้า อยู่ทั้งข้างๆ อยู่รอบทิศทางเราเลยนะคะ ก็คือพลังของความดีค่ะ นะคะพลังของความดีที่อยู่ในตัวเรานะคะ
ค่ะ
ที่ หลายคนเนี่ย มีพลังความดีนะคะ อยู่ในหัวใจ แล้วก็มีอีกหลายคนนะคะ ที่หลงลืมพลังความดีตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยดีพอ
ใช่ค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้มาสเตอร์ช่วยอธิบายนะคะ
ค่ะ
ให้กับพวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ พลังของความดีอะค่ะ เราลองดูสิคะ ความดี ที่มีอยู่ในตัวเราอะค่ะ ทุกครั้งที่เราช่วยเหลือคนหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย เราใช้หัวใจที่บริสุทธิ์ค่ะ เราปฏิบัติช่วยเหลือคนด้วยความจริงใจหรือด้วยความใจจริงอะค่ะ ที่แบบ ช่วยเหลือเขาเต็มที่อะค่ะ แล้วก็เวลาที่ เดี๋ยวนะคะ เวลาที่เราอะรู้สึกอะนะคะว่า เราอยู่ใกล้คนที่เขามี พลังของความดีอะค่ะ ที่ดึงดูดความช่วยเหลืออะค่ะ ผู้คนนะคะ เวลาเราอยู่ใกล้ๆอะ เคยรู้สึกไหมคะว่า เรารู้สึกเลยว่าเขาอะ มีพลังดีๆอะ เรารู้สึกว่ากระแสที่เวลาอยู่ใกล้ๆเขาอะมันเย็นอะ มันเต็มไปด้วยความเมตตา มันเต็มไปด้วยความศรัทธา แล้วเวลาเราอยู่ใกล้อะ มันรู้สึก สบายใจ บางครั้งเราขออยู่ใกล้ๆ รู้สึกเกรงใจเขาจังเลยค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เราสามารถสัมผัสกระแสของคนที่เขา มีพลังของความดี แล้วเขาทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือผู้คนนะคะ เขาใช้ความบริสุทธิ์ จากหัวใจของเขาอะ ปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความจริงใจค่ะ ค่ะ แล้วก็ เวลาที่เกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ตามนะคะ สำหรับคนที่หัวใจที่บริสุทธิ์ที่เขาช่วยเหลือผู้คนอย่างแท้จริงอะนะคะ เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามันเกิดสภาวะเกิดเหตุการณ์เดือดร้อนอะไรขึ้นมา หรือว่าเจอทางตันอะไรก็ตามอะนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า เวลาเราทำความดีอะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น
ใช่
อย่างวันก่อนคุณอรพินบอกว่ามีอัศวินม้าขาว จะมีเทวดา มีนางฟ้า หรือ เหมือน เขาเรียกอะไรอะเหมือนเสียงหรือมีเป็นผู้คนอะไรที่มาช่วยเหลือเรา ก็คือมาแนะนำมา เขาเรียกอะไรอะมาคอยนำทางเราคอยบอกว่ามาทางนี้สิตรงนี้เนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่เราที่อยากให้เราไปอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ บางครั้งเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ฉุดเราขึ้นน่ะค่ะฉุดเราขึ้นทั้งทุก
ใช่
จากการที่เราอะรู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะค่ะมาฉุดช่วยเหลือเราแล้วก็คอยบอกทางเป็นแสงสว่างให้กับเราให้เราลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับว่า คนเราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้มองเห็นสิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างจากหัวใจเขาก็จะมีการปกป้องคุ้มครองนะถ้าพูดทาง ที่ให้เห็นภาพคือปกป้องคุ้มครองคอยแนะนำคอยชี้ทางให้กับเราค่ะให้เราลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ Decoder ชมมีอะไรไหมคะสำหรับข้อนี้
ค่ะ โอ้โฮนะคะ
พลังคุณความดีค่ะ
พลังความดีนี่ต้องบอกว่านะคะ เป็นพลังที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของเราจริงๆค่ะ เคยสังเกตตัวเองไหมคะเวลาเราได้ทำอะไรนะคะ
ค่ะ
ที่มันออกมาจากข้างในมาออกมาจาก
ค่ะ
inner ที่บริสุทธิ์ของเราอะ หรือแม้แต่เรา สั่นสะเทือนพลังงานความดีในตัวเราเนี่ยออกมานะคะ ความดีมา
ค่ะ
ส่งอาจจะส่งผ่านรอยยิ้มนะคะ รอยยิ้มที่เป็นรอยยิ้มที่ให้กำลังใจคนอื่นนะคะอาจจะส่งมาผ่านคำพูดดีๆนะคะที่ไปจุดประกายหัวใจของผู้คน หรือพฤติกรรมดีๆที่เราได้ทำให้กับ สังคมให้ทำกับครอบครัวทุกอย่างคือพลังงานหมดค่ะ เราเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเนี่ย ถึงทางตันนะคะเหมือน master ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเหตุที่แบบว่าจะต้องแบบส่งจักรวาลก็จะส่งคนนู้นคนนี้นะคะส่ง ผู้ที่มาดึงเราขึ้นมาชี้ทางให้กับเราจนทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นด้วยตัวเองพลังตรงนี้ค่ะมันทำให้เราแบบ สร้างสรรค์มันทำให้เราแบบ มีกำลังใจมันทำให้เราเนี่ย รักตัวเองได้อย่างสุดหัวใจและก็รักผู้คนได้อย่างสุดหัวใจเช่นเดียวกันแล้วมันทำอะไรแบบ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะ ไม่เหนื่อยเพราะเราออกมาจาก inner ข้างในเราออกมาจากความเต็มใจ
ใช่ค่ะ จาก
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สิ่งนี้แหละค่ะที่เราค้นพบหลายคนค่ะหลงลืมพลังความดีของตัวเองจนเกิดความไม่เชื่อมั่น แล้วก็สงสัยในตัวเองว่าตกลงเราดีพอไหมเฮ้ยตกลงเราเป็นคนดีหรือเปล่า
ใช่
จน
ใช่ค่ะ
บางครั้งเวลาเราไม่เชื่อมั่นตัวเองอะค่ะมันก็ทำให้เราแบบพยายามมากเกินไปจนเสียความเป็นตัวเองไปหรือเราพยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนอื่นนะคะ แข็งแรงเหมือน idol ของเราหรือว่าเรา strong เหมือนคนที่เราแบ
ค่ะ
บมี idol เป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะ
ค่ะ
มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างเรานะคะแต่ความดีตัวเนี้ยค่ะที่อยู่ในตัวเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเชื่อมั่นเราไว้วางใจความดีของเราค่ะ จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มพูนความสุขได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าพอเราเชื่อมโยงตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จุดเชื่อมต่อที่จะส่งให้เราเนี่ยไปต่อมันมีแรงส่งนะคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไว้วางใจความดีในตัวเราเองค่ะ เราจะ เลิกพยายามนะคะเลิกกดดันตัวเองแล้วก็เลิกสงสัยตัวเองเราจะหยุดทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะสิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมาค่ะมันจะเป็นกำแพงที่เราค่อยๆก่อกำแพงปิดกั้น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทลายกำแพงนะเราไม่สงสัยและเรามั่นใจเลยว่าเราดีพอความมั่นใจตรงนี้ค่ะมันจะช่วยเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะเพิ่มแรงส่งให้เราเนี่ยไปสู่อีกจุดหนึ่งจุดที่ว่านี้ก็คือ ความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะมาสเตอร์
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
อา ยังไงคะ
ความยิ่งใหญ่ในตัวเราค่ะก็อย่างที่บอกค่ะบางคนเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าตัวเองดีพอ มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าประเมินตัวเองประเมินค่าตัวเองต่ำไปอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็บอกว่าไม่คู่ควรกับสิ่งที่ได้รับ
ค่ะ
ก็คอยคิดด้านลบเอาความคิดด้านลบเนี่ยคอยมาสกัดกั้นให้เราหลงทิศทางบ้างอย่างที่
ค่ะ
Decoder ชมบอกว่าพลังลบเนี่ยมันเป็นกำแพงเนี่ยที่ขวางกั้นเราอยู่อะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
หลายคนทำให้หลายคนเนี่ยลืมไปว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นคนดีนะเออ
อา ใช่
แต่กลับไม่เชื่อว่าตัวเองดีพอ
ใช่ค่ะใช่ <chuckles> ใช
ไม่เชื่อว่าตัวเอ่งยิ่งใหญ่พออย่างที่บอกประเมินตัวเองต่ำ
ใช่ ใช่ค่ะอืม
ไม่กล้าคิดใหญ่ไงไม่กล้าคิดใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเราคิดมากไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะคิดว่า
อา
ไม่คู่ควรอะเราไม่คู่ควรพอคนคนนู้นคนนี้บอกว่าเราดีเราบอกว่า
ค่ะ
ไม่นะคะไม่จริงนะคะอะไรเนี่ยเราก็จะแบบว่า เหมือน ไม่กล้าที่จะ ไปตอบรับว่าเราดีพอเรายิ่งใหญ่พอ
ค่ะ
ก็คิดว่าเราไม่คู่ควรเราก็จะบอกว่าแค่นี้พอแล้วแหละ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราทุกคนก็มีคือจริงๆแล้วนะคะเราทุกคนมีความยิ่งใหญ่ในตัวเองนะคะหลายคน
ค่ะ
ก็ หลายคนเนี่ยค่ะไม่ได้เข้าไปรับรู้ความรู้สึกของตัวเองค่ะ ปิดประตูกั้นเลยปิดประตูกั้นแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ทำให้ สิ่งที่เราปิดประตูกั้นน่ะทำให้หลายคนเนี่ยหมดโอกาสดีๆในการใช้ชีวิตเลยค่ะ เพราะเรามัวแต่ใช้ความคิดนะคะ
ค่ะ
วกไปวนมาวนเวียนแล้วเราก็เลยหาความยิ่งใหญ่ไม่เจอไงคะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็เลยมันคือมันวนนะคะมันวนวนวนอยู่อย่างนั้น ค่ะ อยากให้ทุกๆคนนะคะสมาชิกทุกท่านลองดูนะคะว่าเราอะมีความยิ่งใหญ่ในตัวเองหรือเปล่า
โอ้โฮ
ถ้าใจเรายิ่งใหญ่นะคะ
ใช่
ให้เราค่อยๆเข้าไปตามพี่ไก่เลยนะคะ
<chuckles>
ลองเข้าไปดูสิคะเรามีความยิ่งใหญ่ในตัวเองหรือเปล่า ถ้าเรายิ่งใหญ่อะใจเรามีพื้นที่มากพอหรือเปล่า
ใช่ค่ะโอ้โฮ
สิ่งที่สำคัญเนี่ย หัวใจของเราอะอภัยได้ทุกอย่างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ Master โอ้โฮ
ค่ะ
อื้อฮือ
ไม่ถือสา ไม่เขาเรียกว่า ไม่ถือใจเจ็บ ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
ลองเข้าไปดูสิคะ ลองเข้าไปสัมผัสดูสิภายในใจของเรายังมีเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า การให้อภัยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
อื้อฮือ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเราสามารถ ให้อภัยทุกอย่างได้ ใจของเรามันจะเปล่งประกาย เปล่งความดี มันจะผสมผสานกับความยิ่งใหญ่เลยนะคะ แล้วมันก็จะออกมาสวยงามงดงามมากเลย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือมันออกมาจากหัวใจของเราจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
ใช่ แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามค่ะ Decoder ชม เราจะนึกถึงทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุด
อือฮึโอ้โฮ
เราจะนึกถึงประโยชน์ของผู้คน
ค่ะ
ได้เห็นประโยชน์
ค่ะ
เราจะนึกเลยว่าสิ่งนี้มันจะได้ประโยชน์กับผู้คนไหม ทุกๆการกระทำที่เราทำ ทุกๆคำพูดน่ะ สิ่งที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
ทำจากหัวใจ ทำจากความยิ่งใหญ่ มันได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน
อืม
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือเปล่า
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ
ค่ะ
มันใช่แบบนั้นหรือเปล่า หัวใจเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เราชอบ เราอยากช่วยเหลือผู้คน ลองสัมผัสหัวใจของเราจริงๆค่ะ หัวใจเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ ถ้าพูดถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่เนี่ยค่ะ
หัวใจของเรา ค่ะ ค่ะ
ก็สมาชิกทุกท่านนะคะลองสัมผัสที่หัวใจตัวเองดูนะคะว่า หัวใจของท่านท่านยังมีเรื่องอะไรบ้างนะคะที่ ท่านยังให้อภัยใครยังไม่ได้หรือว่าท่านยังโกรธใครอยู่นะคะท่านลองมาทบทวนดีๆค่ะหัวใจเรายิ่งใหญ่พอค่ะหัวใจเราสามารถนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะ เคยทำให้เราเจ็บหรือว่า เขาทำร้ายเรานะคะด้วยคำพูดด้วยวาจาหรือว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้เราลองกลับมาค่ะกลับมาที่หัวใจเรา
ใช่ค่ะ
หัวใจเรายิ่งใหญ่พอ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ที่จะให้อภัยนะคะ อา
ใช่ค่ะ
กับคนคนนั้นได้นะคะ
ใช่
แล้วก็รับรู้
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกนี้ค่ะกลับมา ที่หัวใจเรานะคะ ต่อเลยค่ะมาสเตอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลองเข้าไปสัมผัสดูนะคะว่าหัวใจเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เรา เราเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนสูงให้ได้ประโยชน์สูงสุด หัวใจของเราที่เสียสละหัวใจของเราเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราได้หลอมรวมแบบเป็นผลึกที่แข็งแกร่งอะค่ะลองดูนะคะ เราลองมาทบทวนดูว่าความยิ่งใหญ่ในตัวเราอะความดีในตัวของเราอะ ได้ทำประโยชน์อะไรดีๆให้กับผู้คน ให้กับคนอื่นลองดูสิคะว่าเวลาที่เรา ได้ง่ายนะคะเราถูกรังแกบ้าง มีคนทำร้ายให้เราเสียใจบ้าง คำพูดของเขาทำร้ายจิตใจเราบ้าง ลองเข้าไปสัมผัสหัวใจเราให้อภัยเขา ได้อย่างสุดหัวใจหรือเปล่า เรารู้สึกอย่างไรที่เราให้อภัยเขา ลองดูสิคะตอนเราทุกข์อะหมายถึงว่าสิ่งที่เขาว่าแล้วเราเอาไปคิดทบทวนในสิ่งที่เขาพูดอะ แล้วเราไปเชื่อเราไปตัดสินเราไปให้ค่าคำพูดของเขาอะแล้วเราก็เก็บมาเจ็บ เราก็เก็บมาอาฆาต โกรธแค้นเขา ค่ะแล้ววันนี้ช่วงเวลานี้ค่ะลองเข้าไปสัมผัสดูสิคะ เรารู้สึกว่าหัวใจเรายิ่งใหญ่เราให้อภัยเขาได้สุดหัวใจณตอนช่วงเวลานี้เลยหรือเปล่า เรารู้สึกอย่างไรที่เราให้อภัยเราลองมาทบทวนเรามา confirm หัวใจที่ดีงามที่ยิ่งใหญ่ของเรา ลองดูสิคะ พอเราให้อภัยมันเหมือนเป็นอภัยทานนะคะมันเหมือนเป็นการอโหสิกรรมน่ะ พอเราหัวใจของเราไม่ไปยึดติด ไม่ไปยึดติดสิ่งต่างๆไม่ไปให้ค่าและหัวใจเรานะคะ เขาเรียกอะไรให้อภัย อโหสิกรรมซึ่งกันและกันค่ะมันจะรู้สึกว่า พันธนาการอะมันเหมือนเป็นเส้นบางๆที่กำลังผูกมัดเราอยู่อะค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าพอเราให้อภัยด้วยใจของเราอะค่ะด้วยใจที่เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าความสุขความดีความเมตตา ความรักเนี่ยค่ะ แล้วส่งแผ่ออกไปเราจะรู้สึกเลยนะคะว่าการให้อภัยเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลย
ค่ะ
ค่ะมันยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ เราวันนี้ช่วงเวลานี้ถ้าเรานะคะลองสัมผัส น้องๆแต่ละคนลองเข้าไปสัมผัสสิคะว่ามันมีใครที่ยังทำให้เรา เจ็บใจ คับแค้นใจกดดันหรือทำอะไรหรือเปล่าช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยว อาจจะเป็นการจูนนะคะพี่ไก่จะนำพาน้องๆเข้าไปปลดล็อกและให้อภัยนะคะสิ่งที่มันติดค้างอยู่ที่มันทำให้เราเจ็บปวดใจอะค่ะและ พี่ไก่จะบอก แนะนำนะคะว่าถ้าใจเรายิ่งใหญ่แล้วเราให้อภัย สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเส้นบางๆที่ มันผูกรัดมันเหนี่ยวรั้งเราอยู่ค่ะพอคำว่าให้อภัยอโหสิกรรมนะคะมันคือมันตัดช่วงเวลาตัดเวรตัดกรรมตัดแบบซึ่งกันและกันเลยค่ะมันถือว่าไม่มีการเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกันอีกใจเราก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายเลยค่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่
เอ๊ะสิ่งต่างๆที่เราให้อภัย เฮ้ยมันทำไมมันโล่งรู้สึกตัวเรามันมีความสุขขึ้นอ่ะมันรู้สึกเขาเรียกอะไรนะใจเราสว่างไสวอ่ะ เพราะแต่ก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันมีสิ่งต่างๆที่มันเป็นพลังลบที่มันบดบังความยิ่งใหญ่ความดีความสุขของเรามันทำให้เราไปจมอยู่กับไอ้ความอาฆาต สิ่งที่เราได้เจอหรือคนอื่นทำเราอยู่อะค่ะ Decoder ชม แล้วเราก็จะรู้สึกเลยนะคะว่า
ค่ะ
พอเราได้ทบทวน confirm แล้วก็ปลดล็อกหัวใจด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่แล้วเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าโอ้โหเรานี่สุดยอดที่สุดเลยเราให้อภัยทุกๆเรื่องทุกๆคนทุกๆเหตุการณ์ที่เขาเข้ามาแล้วต้องขอบคุณเลยนะคะว่าเขาเข้ามาสอนให้เรา ได้เข้าใจถึงการให้อภัยอะค่ะ ก็ขอวกศาสนาคริสต์นิดนึงได้ไหมคะ
อือฮึ
ศาสนาคริสต์อะค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ศาสนาคริสต์ค่ะพี่ไก่เป็นคาทอลิกนะคะศาสนาคริสต์เนี่ยนักบุญเปโตรเนี่ยค่ะเขาถามพระเยซูนะคะบอกว่า พระเยซูเจ้าค่ะ ถ้าใครทำให้เราเจ็บปวดเจ็บช้ำใจหรือทุกข์ทรมานนะคะ ข้าพระองค์เนี่ยต้องให้อภัยเขากี่ครั้งนักบุญเปโตรก็บอกไปว่า พูดแบบประชดว่า ต้อง70ครั้ง หรือมากกว่านั้นหรือเท่าไหร่ก็ตาม7หรือ70ครั้งหรือ700ครั้งพระเยซูบอกว่าไม่ ท่านต้องใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่และให้อภัยสูงสุดอาจจะถึง จาก700 7,000หรือ 70,000 ครั้งด้วยซ้ำไปเพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดโกรธแค้น ช่วงแรกที่เราบอกให้อภัยอะค่ะมันเหมือนมันยังมีแผลอยู่นะคะพอเราให้อภัยครั้งที่2ไปเรื่อยๆแผลที่มันเกิดอยู่ภายในใจของเราจะค่อยๆสมานขึ้นค่ะ
ค่ะ
หนที่3หนที่4หนที่5ที่พระเยซูบอกทำไมไปต้องไปถึง700หรือ 7,000 ครั้งอะนะคะเพราะว่ากว่าที่เราจะสามารถกลับคืนสภาวะ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เราเห็นหน้าคนคนนั้นเราเห็นภาพคนคนนั้น โดยที่ เราเอาภาพคนคนนั้นมาดูแล้วเราไม่รู้สึกเลยว่าเขามามีอิทธิพลกับหัวใจของเราค่ะ Decoder ชมมันจะรู้สึกเลยว่า
ใช่ค่ะใช่
เรามองภาพคนคนนั้นค่ะด้วยความเมตตาที่เขามาทำเราเสียใจอะค่ะเราจะรู้สึกเลยว่า
ค่ะ อืม
ทุกอย่าง มันจบสิ้นกันไปเราจะมองเขา แล้วเราจะรู้สึกแล้วให้เขามีความสุขให้เขาแบบ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดแล้วเราก็ตัดขาดจากกันค่ะเนี่ยแหละค่ะ มันคืออภัยทานหรือการอภัยอย่างสูงสุดค่ะ Decoder ชม ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะก็คืออะไรรู้ไหมคะการลงมือทำไงคะการลงมือทำ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ <chuckles> ใช่ค่ะ อือฮึ
คือ อยากให้อภัยนะแต่สิ่งที่สำคัญนะลงมือทำก็คือ ให้อภัย แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่ะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากที่จะ เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร สิ่งที่เราเคย ใช้ชีวิตแล้วมันเหนี่ยวรั้งมันทำให้เราเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เรามีความมุ่งมั่นเรารู้สึกเรา confirm กับตัวเองเลยวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะลงมือทำและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลอง
ค่ะ
มาดูสิคะเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรล่ะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงก็มาดูค่ะอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรแล้วเราต้องการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรเช่น เราอยากมีความสุข ทุกวันเนี่ยตอนนี้แต่ก่อนนี้นะเราเจอไอ้พลังลบแล้วเราไปอยู่คลื่นพลังลบจากนี้ไปเนี่ยเราจะขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแรก ที่เรามีความสุขคืออะไรรู้ไหมคะลองกลับมาดูตัวเราเองอะค่ะว่า วันนี้ใบหน้าของเรายิ้มหรือเปล่าเราบอกว่าเราอยากมีความสุขแต่หน้าเราบึ้งตลอดเลย หน้าแบบไม่รับแขกเลยค่ะทีนี้สิ่งที่เราส่งออกไปอะค่ะก็คือหน้าเราบึ้งอะคลื่นพลังงานที่ออกไปคนที่อยู่รอบข้างอะเขาก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เราอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
Decoder ชม
อืม
ค่ะมีอะไรไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ <chuckles> ก็ส่วนมากนะคะชมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยต้องการความสุขแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต้องการความสุขแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลง การลงมือทำนะคะลงมือทำยังไงถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่หน้าไม่ค่อยยิ้มแย้มนะคะเราก็ยิ้มถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้อารมณ์นะคะ
ค่ะ
นำทางแล้วอารมณ์ที่เราใช้นำทางน่ะเป็นอารมณ์แบบไหนประเภทไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ความ
ใช่ค่ะ
ร้อนรนเราเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้วีนขี้เหวี่ยงนะคะแล้วเราก็ลองค่อยๆมาทบทวนตัวเองนะคะลองนับ1นะคะถึง10แล้วเราค่อยใช้ อารมณ์ที่เย็นสบายแล้วก็แบบกระแสที่แบบมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ
ที่โล่งโปร่งสบายเนี่ยนำทางดูนะคะปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะแล้วก็ให้คิดไตร่ตรองนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่พูดไม่คิดนะคะหรือว่าพูดคิดเร็วก็ให้ไตร่ตรองความคิดค่ะก่อนที่จะพูดออกไปหรือว่าพฤติกรรมอะไรต่างๆในแต่ละวันนะคะที่
ค่ะ
เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราก็ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เพราะการค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยจะทำให้จิตของเราเนี่ยเริ่มจดจำกับเส้นทางใหม่ เส้นทางใหม่ที่ว่านี้ก็คือเราค่อยๆสร้างเส้นทางใหม่นี้ให้แข็งแรงนะคะ ก็เหมือนเราขับรถยนต์นะคะ ช่วงแรกๆที่เราขับนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้เป็นมาแล้วขับรถเลยนะคะ เราไม่ได้เกิดมาแล้วเราขับรถเป็นเลยนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้นะคะว่าการเข้าเกียร์ การถอยจอด การเดินหน้าเป็นยังไง เราก็ค่อยๆเรียน ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ กว่าจะชำนาญในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเนี่ย เราทำ1ครั้งได้นะคะ เราก็จะทำครั้งที่2ได้ ครั้งที่3ได้ เหมือนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวก่อนที่ทุกท่านจะ มาสเตอร์จะนำสมาธิทุกท่านเนี่ยจูนเข้าไปในจิตนะคะ ก็ ต้องบอกเลยว่าพลังของการลงมือทำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพลังความดีความเชื่อมั่นหรือแม้แต่พลังที่อยู่ข้างในที่เราหัวใจของเราเนี่ยเรายิ่งใหญ่พอนะคะ อยู่ที่การลงมือทำ การลงมือทำเนี่ยมันเป็นการ confirm นะคะ ทุกๆอย่างในตัวเรา เราอยากมีความสุข แต่เรายังใช้พฤติกรรมเดิม เราไม่ค่อยยิ้ม เรา หัวเราะก็ ไม่ค่อยหัวเราะ หัวเราะยาก อย่างเงี้ยค่ะ ก็สวนทางกันนะคะ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
บางอย่างมันอยู่ที่ inner นะคะ ถ้า inner เราไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
บางทีมันก็นึกไม่ออกนะคะ ชมเข้าใจ เพราะชมเคยเป็นมาก่อน ต้องหัวเราะ จริงๆอ่ะเป็นคนร่าเริงนะคะ <chuckles> เป็นคนร่าเริง แต่ด้วยผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิต จนทำให้รอยยิ้มเนี่ยมันหายออกไปจากใบหน้า แล้วพอให้เรากลับมาหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะคะ มันนึกไม่ออกจริงๆนะคะ ก็การถอดรหัสเนี่ยมันเหมือนกระเทาะนะคะ ตัวเราคราบใครหรือว่า กระเทาะหัวหอมที่ ปอกทีละผิดปอกทีละกลีบทีละกลีบออก
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
จนทำให้เราเนี่ยทลายหัวใจได้
ค่ะ
มันเหลือแต่ความรู้สึกที่แบบเรารู้สึกกับตัวเองได้จริงๆนะ และเวลาเราจะยิ้มจะหัวเราะเนี่ยก็คือ
ค่ะ
inner ของเราก็จะออกมาทำงานข้างในที่ใช่ แต่ถ้าเรามีอะไรที่แบบ กดทับอยู่ข้างในตัวเราเองนะคะ สภาวะอารมณ์ต่างๆที่เราไม่ต้องการที่มันแบบทับถมใจเราอะค่ะ มันอยู่เนี่ยมันก็จะหาเรื่องที่แบบว่ามีความสุขไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีคน มาทำให้เราแบบหัวเราะ สดชื่นมีความสุขใจเราที่มันต้านตัวเองมันต่อต้านมันก็จะไม่เห็นขำเลย เคยเป็นไหมคะ?
ค่ะ
เคยเป็นไหมคะเคยรู้สึกไหมแบบไม่เห็นขำเลยอา
ค่ะ ใช่ใช่
คือ inner เราไม่ได้นะคะทีนี้เรา
ค่ะค่ะ
ต้องมาเชื่อมโยงกับ inner ข้างในนะคะเชื่อมโยงกับหัวใจเรานะคะ
ค่ะ
ก็ การลงมือทำก็เป็นการที่เราจะเปลี่ยนทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นความฝันเนี่ยให้กลายเป็นจริงได้ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะหากอยากสำเร็จ อย่าเสียเวลาไปกับความสงสัยตัวเองความไม่เชื่อตัวเองนะคะว่าตัวเองจะดีพอไหมหรือว่าตัวเองจะยิ่งใหญ่หรือเปล่าฉันหัวใจฉันยิ่งใหญ่หรือเปล่านะอย่าไปสงสัยตัวเองนะคะ และสิ่งสำคัญคือ มันจะยากไหมนะคะ ถ้าเราเชื่อและไว้วางใจทุกอย่างง่ายหมดนะคะ เราสำเร็จได้นะคะเราคือเมล็ดพันธุ์ของความสำเร็จนะคะเราคือเมล็ดพันธุ์ของความดีงามนะจงเชื่อ
ใช่ค่ะ
DNA ของเรานะจงเชื่อจิตวิญญาณของเราจงเชื่อทรายที่อยู่ข้างในของเราที่แบบเราถูกส่งมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะเพื่อมาแผ่สนามพลังงานของความดีงามความยิ่งใหญ่นะคะ นะคะไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรเนี่ยเราก็สำเร็จนะคะ ง่ายนะคะส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์ที่ปรารถนาแต่ไม่กล้าลงมือทำนะคะส่วนใหญ่ และไม่ว่าเราจะมีความใฝ่ฝันอะไรนะคะขอให้กล้าลงมือทำและใส่พลังของความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะใส่จิตวิญญาณเข้าไปค่ะจิตวิญญาณก็คือความรักค่ะความรักที่เราได้ทำรักในสิ่งที่เราทำนะคะเราจะไม่เหนื่อยพอเรารักในสิ่งที่เราทำหรือเรารักในงานที่เราทำเนี่ยเคยสังเกตไหมคะว่าเวลามันจะเดินเร็วมาก เวลานี่แทบจะตามเราไม่ทัน เราทำแป๊บเดียวเฮ้ยทำไมเวลามันเร็ว เคยสังเกตไหมคะ <chuckles> เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราได้ทำอะไรแล้วมันแบบสนุกมันมีความสุขมันมีความรักอะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
เวลานี่แบบไม่ได้อยู่ในหัวเราเลย นะคะเวลานี่เดินช้ามากตามเราไม่ทันนะคะตามหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราไม่ทัน
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งค่ะคือไม่ว่าเราจะเกิดนะคะปัญหาอะไรนะคะเราไม่ยอมแพ้ค่ะเราไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคให้รู้เลยว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคเนี่ย เข้ามาหาเราเนี่ยเพื่อมาลับสมองของเรานะคะให้เราเนี่ยได้ใช้นะคะสมองได้ใช้ ระดับของการยกระดับจิตนะคะเพื่อให้เราข้ามชั้นให้เราผ่านบททดสอบนะคะเราทำได้ง่ายๆเลยค่ะนะ ก็สุดท้ายนะคะก็ขอให้ท
ค่ะ ค่ะเยี่ยมุมากๆค่ะ
กท่าน นอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะมาสเตอร์ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ